ไม่มาได้แป๊บนึงค่ะพี่โกบสวัสดีค่ะ ลืมเนื้อ ร้องเสร็จลืมเนื้อ โหรทำไมอ่ะ มันแล้วแต่วันนะพี่กบวันนั้นแบบว่ามีบางวันเขาบอกว่ามันแจ้งเตือนบางวันก็ไม่แจ้งเตือนเลยแล้วก็แบบงงเหมือนกัน น้อยอ่ะ จริงยึดส่วนเหมือนกันค่ะ มันไม่ค่อยแบบฟีดมันไม่ค่อยอะไรอะแล้วแต่วันแล้วแต่วัน เหมือนสุ่มดวง อ้าวพรุ่งนี้วันเกิดพี่แล้วเหรอ Happy birthday ล่วงหน้านะคะขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ คิดอะไรขอให้สมปรารถนานะคะ ขอให้ เจอแต่สิ่งที่ดี Thank you สวัสดีค่ะพี่กาย อันยองนะคะทุกคน Hi everyone. Eat eat ข้าวกันหิวข้าว วันนี้มากินสเต็กค่ะ สเต็ก สวยทุกวันพี่โกจิสวัสดีฮะ วันสี่ใจพี่ทำงานหนักหืมเลยเหรอ ขอบคุณใจส้มค่ะ เลยเหรอ เลยเหรอทุกคนทานข้าวกันยังเอ่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พา บูมา เป็นแบ็ค พิง ตอนนี้แบบ อยากสุ่มด้วย secret แบบ จะมีโอกาสไหม You have a lover? No.
เปล่าค่ะ
วันนี้กินสเต็กค่ะ Hello พี่เพียงสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ หิวข้าวเป็นชีวิตจิตใจ ถ้าเจนนี่เที่ยวกับพี่ซีนะคะไว้จะไปบ่อยๆนะ จริงๆหลังจากนั้นก็มีคลิปว่าอยากจะไปแบบไปมูไปทำบุญกันแต่ว่ายังไม่ได้ไปเลย ช่วงนี้มีอะไร มีอะไร ไม่เอาแล้วใบกะเพรา พี่ซีจะให้หนูกินใบกะเพราที่แบบไม่ได้ล้างแล้วก็ไม่ได้ต้มแล้วก็หล่นโต๊ะด้วย รักแหละดูออก
สลัดหน้านะคะ
จริงตำนานจริง อ๋อ อ๋อไม่ จริงหนูไม่ได้ทำให้ใครหิวเลย หรือเปล่า คือชีวิตนี้นะคะกินอะไรก็ถ่ายรูปลง อัปเดตเดี๋ยวทุกคนได้รู้
ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นใบเสิร์ฟโต๊ะนะคะ
นี่ สิ่งแรกมาแล้วใช่ช่วงนี้ติดธุระเรื่อยๆเลยค่ะ อุ้ย หิวน้ำ ต้องซื้อมาม่าไว้หลายๆรสนะคะ จะได้ มีไว้เปลี่ยน มาได้แป๊บหนึ่งค่ะ ไม่นานมาก จริง TikTok คือแล้วแต่วันเลย ไม่จริงทุกคนมือทั้งวันหนูกินแต่น้ำหนูกินแต่น้ำหวานให้หนูกินน้ำเปล่าไป จริงๆตอนแรกกลับไปซื้ออันเนี้ยชานม แต่ตอนนี้กำลังรู้สึกอยากกินอันเนี้ยโยเกิร์ตที่มันเป็นแบบ คือโยเกิร์ตอันนั้นคือโยเกิร์ตโยเกิร์ต สักอย่างหนึ่ง ได้เลยขับรถดีๆนะคะ อืมอันนี้กินสเต็กค่ะแล้วก็ มีขนมปังเป็นฝ้ายเนี่ยเริ่มไม่ healthy ละ ฮัลโหลอันนี้สิยา อร่อยนะเนี่ย มีหลายอย่างมีสเต็ก มีปลาหมูไก่มีทุกอย่าง แล้วก็อันนี้ทูน่าสลัด เป็นคนกรุงเทพค่ะ อันนี้อร่อยอ่ะ อันนี้เลย
สเต็กแดงโรดำค่ะ รับพริกไทยดำเพิ่มด้วยไหมคะ
ค่ะ โอ้ หนูกินนิดเดียวเอง นิดเดียวที่แปลว่าหมดจาน ใช่ค่ะเสร็จงานมันเกิดเสร็จน่าจะไปยินดีกับคุณชายต่อ สั่งมาเลยพี่กบกินเยอะๆกำลังโต เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว มาแล้วสเต็กจานแรก มีทุกอย่าง จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า อ๋อจบจบเสร็จงานแนะนำปกติเลยค่ะ ไม่มีปัญหาเราคุยแล้ว โหน้ำหนักหนูก็ขึ้นนะเอาจริงขึ้นมาเยอะแล้วแบบเยอะมาก น้ำหนักหนูแบบมันไม่ได้แล้วอะ ขึ้นมาสามโลแล้วค่ะนะ ไม่ถึงงานมันเกิดหนูหรองานมันเกิดได้อยู่แล้ว มีซอสใช่ไหม เอ๊ะ น้ำอะไรเนี่ย เปล่า
น้องค่ะ ขอซอสหน่อย ขอซอส
ขอซอสขอซอส
ซอส
ซอสเอาซอสอะไร
อ่า ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศนะ
ทานอยู่แล้วทานอยู่แล้ว
ได้เป็นแซลมอนไส้กรอกคุโรบุตะค่ะรับพริกไทยดำเพิ่มเลยไหมคะ
ค่ะ ด้วยค่ะ มีคนกดมาใครก็ไม่รู้อ่ะไม่กล้ารับอ่ะ
ขออนุญาตสืบ ซอสมะเขือเทศครับ
ขอเพิ่มอีกหนึ่งจ้ะ
ได้ครับ
ตอนนี้ก็มาแล้วมีแต่ของทอดทั้งนั้น งงมาก เธอมองรัก
ขออนุญาตนะครับซอสมะเขือเทศครับ
ขอบคุณค่ะ ทำไมทำไมไม่เห็นช็อตออนนี่ ชีวิตนี้นะคือเช็คอินเช็ครูปไป ข้าวกันค่ะ อ้าวหายหมดเลยของ อืม ไม่เป็นไรเอาเลย อืม ทุกคนทำ กินสวยคือเมื่อกี้หนูแบบ <laughs> อืม รู้สึกว่า น้ำสลัดอร่อย พี่กำลังซื้ออะไรมากินตามหนูละ พี่ออฟฟี่สวัสดีค่ะจริงๆพี่ออฟต้องซื้ออะไรมาทานตามแล้วค่ะ สวัสดีครับ พี่ออฟฟี่ทานข้าวยัง จริงๆนะต้องซื้ออะไรมากิน มีใครชอบกินมะเขือเทศบ้างหนูชอบมาก เออ favorite เลยอะ อืม ชอบมะเขือเทศป่ะ อืม บางคนไม่ชอบแบบไม่ชอบกลิ่นใช่ไหมคะ พี่ติงสวัสดีค่ะ คือเราแบบ เข้าใจ feel คือเมื่อคืนหนูโพสอันนั้นไปใช่ปะ ผมบอกหิว ขอบคุณกุหลาบด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อเหรอ อืมของเรา ถ้าเป็นแบบเละๆอ๋อมันแบบเหมือนในซอสอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาบอกว่าแบบถ้าเกิดเอามะเขือเทศไปโดนความร้อนไปต้มสุกทำสุกมันจะได้ไลโคปีนมากกว่า อืมอร่อย แบบซุปใช่ไหมคะ ซุปมะเขือเทศอร่อยนะหนูก็ชอบ อันนี้อร่อย สีหน้าเด็กอ้วนมาก ไอ้กินของอร่อยนะไม่ต้องบอก อะ หก คืออะไรอ่ะโอเค ผีผลักมือเหรอน่ากลัวเกิน คือกล้ามเนื้ออ่อนแรง อยู่กล้ามเนื้ออ่อนแรงเลย นะคะเขาบอกว่าลดความอ้วนนะคะห้ามกินของทอด โอ้ ไม่กินไม่ได้ค่ะ ก็ห้ามกินค่ะ เราไม่ได้กินเราเราแค่อีท เขาบอกว่าจริงๆแล้วอาหารไม่ได้ทำให้เราอ้วนถ้าเรากินในปริมาณที่พอเหมาะแต่ย้ำว่าแต่แต่เรา <laughs> แต่เราซัดค่ะไม่กินเราซัด อืม No, I have boyfriend. I'm single. Don't have anything. เติมขนมปังเหรอแล้วเติมเนื้อไม่ได้เหรอแบบเติมเนื้อเนื้อสเต็กไม่อั้นอย่างเงี้ยหนูไปนะ คือกินตัวกินกินเนื้อต้องสงสารหมูอ่ะ ขอกินคำหนึ่งก่อนแป๊บนึง อืม เดี๋ยวก็จะไปแล้วคน อ่ะแบบแบบพอ อาหารญี่ปุ่นนะคะ ไปแล้วนะ แวะมาก่อนเดี๋ยว คิดถึงเลยแวะมาแป๊บๆเพราะว่ายังไม่เสร็จงานไม่ถึงเวลาเลยแต่ว่าแวะมาไม่ได้เจอกันนะคะคิดถึงทุกคนนะคะ ไปละ มาคุยให้คิดถึงจริงๆแต่ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย see you.